แรกหลวงปู่บอกจะใส่เพชรแต่ว่ากลัวหายก็เลยเดี๋ยวใส่พลอยใส่พลอยดีกว่า
เพชรแพงเป็นล้านเป็นล้านเลย
เพชรก็แพงด้วยเป็นล้านเป็นล้าน
โอ้
นะครับ อันนี้ทำอะไรปู่ครับ ท้าวเวสสุวรรณไหม
ยักษ์เออท้าวเวสสุวรรณ
อันนี้คือท้าวเวสสุวรรณนะครับสองตนเลยยืนตรงนี้เลยต่างงานเลย
ไอ้เนี่ย กลัวผีผีที่กลัว
อันนี้หลวงหลวงปู่พาไปดูโดมแป๊บหนึ่งนะครับสามล้าน เงินหลวงปู่หมดเลย ศูนย์นะครับอบรมเด็กก่อนเกณฑ์ในวัดทำโดมให้หน่อย
อ่า
นะครับเด็กก็จะได้ไม่ร้อน
แสนเจ็ดไอ้ล้านเจ็ด
สบายใจปู่นอนเยอะเลยวันละสี่ห้าชั่วโมงยิ่งดียิ่งดี
บางทีไม่นอนนะไม่หลับนะไม่ไม่ง่วง
ครับ
ไม่ถึง
สี่ห้าทุ่มมาดูเจดีย์เหรอเห็นพี่กิตบอก ห้าทุ่มมาดูเจดีย์เหรอนอนไม่หลับ แต่พอดูแล้วสบายใจแล้วกลับไปหลับเลย
ฝากเสเกิดนะเรื่องนครนครสวรรค์นะ ขายรถมือสอง
ขายรถมือสอง
เขามาอุปถัมภ์ที่วัดนี้
ครับครับครับ
ค่าโปรโมทด้วย
<laughs>